คุณเคยไหมครับ ทำดีเท่าไหร่ แต่ชีวิตกลับไม่ขยับไปไหน ยอมให้ทุกคนสบายใจ แต่ตัวเองกลับเหนื่อยใจที่สุด หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่า ความเป็นคนดีที่ไม่มีขอบเขตกำลังทำให้เขาย่ำอยู่กับที่ ในคลิปนี้ผมอยากชวนคุณมาเช็คตัวเองแบบง่ายๆ กับ 5 พฤติกรรมของคนดีเกินไป ที่อาจทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้า ข้อ 1 พูดว่าไม่ไม่เป็น ยอมแลกตัวเองเพื่อความสบายใจของคนอื่น ในชีวิตประจำวันหลายคนเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่อยากทำ แต่กลับตอบตกลงไปเพียงเพราะไม่กล้าปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นการรับงานเพิ่มจากหัวหน้า การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานทั้งที่งานตัวเองก็ล้นมือ หรือแม้แต่การไปร่วมกิจกรรมที่ไม่อยากไปแค่เพราะกลัวเขาจะเสียใจ คำตอบว่าได้สิ กลายเป็นนิสัยอัตโนมัติของคนที่พูดว่า ไม่ไม่เป็น ทั้งที่ในใจตะโกนว่า ไม่อยากทำเลย ทำไมเราถึงไม่กล้าปฏิเสธ กลัวคนอื่นไม่พอใจ คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณ ใจร้ายหรือไม่เป็นมิตร คุณไม่อยากให้ใครผิดหวัง จึงยอมรับทุกอย่างไว้กับตัวเอง ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับความพอใจของคนอื่น คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าก็ต่อเมื่อ คนอื่นรักหรือคนอื่นชม กลัวว่าเมื่อพูดว่าไม่ จะกลายเป็นคนแย่ในสายตาคนอื่น ถูกสอนมาให้เป็นคนดีแบบผิดๆ วัฒนธรรมไทยมักปลูกฝังให้เป็น คนเกรงใจ หรือคนมีน้ำใจ หลายครั้งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นกับดักที่ทำให้คุณยอมเสียสละตัวเองมากเกินไป ผลที่เกิดขึ้นเมื่อคุณพูดว่า ไม่ไม่เป็น คุณไม่มีเวลาให้ตัวเอง เมื่อคุณตอบตกลงกับทุกคน คุณจะเหลือเวลาให้ตัวเองน้อยมาก จนไม่มีโอกาสทำในสิ่งที่สำคัญกับชีวิต เช่น พัฒนาตัวเอง พักผ่อนให้พอ สร้างผลงานที่เป็นของตัวเอง คุณเริ่มเหนื่อยสะสมโดยไม่รู้ตัว ความเหนื่อยจากการ ฝืนใจตัวเอง สะสมเป็นพลังลบ ในระยะยาวมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิต และอาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟ เบิร์นเอาท์ คุณอาจถูกรู้สึกว่าเป็นคนใช้งานง่าย ถ้าคุณพูดว่าได้ทุกครั้ง คนอื่นจะเริ่มมองว่าคุณพร้อมช่วยเสมอ บางคนอาจใช้ประโยชน์จากคุณโดยไม่รู้สึกผิด คุณรู้สึกไม่พอใจตัวเองในภายหลัง หลังจากตกลงไปแล้วคุณมักรู้สึกหงุดหงิดหรือเสียใจที่ยอมอีกแล้ว ความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นความไม่พอใจสะสมในใจคุณเอง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้การปฏิเสธอย่างนุ่มนวล การพูดว่าไม่ไม่ได้แปลว่าคุณใจร้าย แต่มันคือการเคารพตัวเอง และเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับจังหวะชีวิตของคุณในตอนนั้น เทคนิคการปฏิเสธอย่างมีศิลปะ ขอบคุณก่อนแล้วจึงปฏิเสธ ขอบคุณนะที่คิดถึงเรา แต่เราคงช่วยไม่ได้ตอนนี้ เสนอทางเลือกแทน ช่วงนี้ยังไม่สะดวกเลย แต่ถ้าเป็นอาทิตย์หน้าอาจพอมีเวลาให้ บอกเหตุผลอย่างจริงใจไม่ต้องยาว ขอโทษนะเรามีโปรเจกต์ที่ต้องส่งด่วนเลยต้องโฟกัสตรงนี้ก่อน ใช้คำว่ายังแทนการปฏิเสธเด็ดขาด ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะขอผ่านก่อน จิตวิทยาของการกล้าพูดว่าไม่ ความกล้าไม่ใช่การปะทะ แต่คือการ ชัดเจนกับตัวเอง การปฏิเสธไม่ใช่การเถียงไม่ใช่การเป็นศัตรู แต่คือการกล้าบอกว่า นี่คือขีดจำกัดของฉัน และฉันให้คุณได้แค่ตรงนี้ คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะปกป้องพลังชีวิตของตัวเอง อย่าลืมว่า พลังของคุณมีจำกัด และคุณต้องใช้มันอย่างชาญฉลาด การพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็น คือการพูดว่าใช่ กับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคุณจริงๆ คนที่กล้าพูดว่าไม่ คือคนที่เคารพตัวเองมากพอ หากคุณยังพูดว่า ไม่ไม่ได้ ลองย้อนถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไร เพื่อคนอื่นจะสบายใจ หรือเพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้น ไม่มีอะไรผิดในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าคุณต้องเจ็บเอง เหนื่อยเองทุกครั้ง นั่นไม่ใช่ความใจดี แต่มันคือการละเลยตัวเองโดยไม่รู้ตัว ฝึกพูดว่าไม่ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน ปฏิเสธการนัดที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธงานเพิ่มที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายและหน้าที่ของคุณ ปฏิเสธคำชวนที่รู้ว่า จะทำให้คุณเสียสมดุลชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่พูดว่าไม่ ได้อย่างมั่นใจคือคนที่รู้ว่า ชีวิตตัวเองมีค่าแค่ไหน ข้อ 2 กลัวทำให้ใครผิดหวัง มากกว่ากลัวทำร้ายตัวเอง คุณอาจเป็นคนที่คิดเสมอว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันทนได้เอง ถ้าเราปฏิเสธ เขาคงเสียใจแน่เลย คุณเลือกที่จะฝืนใจตัวเอง เพื่อรักษาความรู้สึกของคนอื่น แม้ต้องเจ็บ ต้องเหนื่อย หรือเสียเวลาในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการจริงๆ เพราะคุณกลัวทำให้เขาผิดหวังมากกว่าที่คุณ กลัวจะหลงทางจากชีวิตตัวเอง กลไกทางจิตใจของคนกลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง คุณเชื่อว่าความรักต้องมีเงื่อนไข คุณอาจเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ความรักมักแลกมาด้วย การทำให้คนอื่นพอใจ เช่นพ่อแม่รักเมื่อลูกเรียนเก่ง เชื่อฟัง ไม่เถียง หรือไม่สร้างปัญหา สิ่งนี้ฝังรากให้คุณรู้สึกว่า ฉันมีค่าก็ต่อเมื่อทำให้คนอื่นไม่ผิดหวัง คุณผูกตัวเองไว้กับบทบาทผู้เสียสละ คุณเคยเป็นคนที่ต้องคอยรับผิดชอบ อารมณ์ของคนอื่นเช่น เป็นพี่คนโต เป็นเพื่อนที่ต้องปลอบใจตลอดเวลา ทำให้คุณรู้สึกว่าหน้าที่ของคุณคือ ต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง คุณกลัวคำว่าเห็นแก่ตัว หลายคนเข้าใจผิดว่า การเลือกตัวเองคือความเห็นแก่ตัว แต่ในความจริงแล้ว การเห็นคุณค่าตัวเอง คือการเคารพความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ผลลัพธ์จากการยอมตลอดเวลา คุณจะเริ่มหายไปจากตัวเอง คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไร เพราะใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองผู้อื่นมาตลอด ทุกวันจึงเต็มไปด้วยการเดินตามความ คาดหวังของคนอื่น ไม่ใช่เสียงในใจของตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ใช่ของฉัน แม้ทุกคนรอบตัวจะดูพอใจ แต่คุณกลับรู้สึกว่างเปล่า และไม่มีความสุขจริงๆ เหมือนคุณแสดงละครชีวิตที่ตัวเองไม่ได้เลือกบท คุณจะเหนื่อยสะสมและเริ่มรู้สึก โดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครรู้จริงๆว่าคุณต้องการอะไร คุณทำให้คนอื่นพอใจ แต่ไม่มีใครรู้จักความทุกข์ที่คุณเก็บไว้เงียบๆ ทำไมการผิดหวังถึงสำคัญ ความจริงคือ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำให้คนอื่นผิดหวัง การกล้าทำให้ใครบางคนผิดหวังในวันนี้ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้คุณ ไม่ผิดหวังในชีวิตตัวเอง ถ้าคุณมีแต่ยอมจนหมดตัว คนอื่นอาจไม่ผิดหวัง แต่คุณกำลังผิดหวังในตัวเอง เทคนิคฝึกใจให้กล้ากลับมาเลือกตัวเอง ฝึกถามตัวเองก่อนตอบใคร สิ่งนี้ใช่สำหรับฉันไหม ฉันกำลังทำเพราะอยากช่วยจริงๆ หรือกลัวเขาผิดหวัง ให้โอกาสตัวเองฟังเสียงภายใน ก่อนจะฟังเสียงขอร้องจากภายนอก เปลี่ยนความเชื่อจากทำให้พอใจ เป็นสัมพันธ์ที่เข้าใจกัน คนที่รักคุณจริงๆ จะเข้าใจการเลือกของคุณ แม้มันจะไม่เป็นไปตามใจเขา ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความผิดหวัง แต่คือความสัมพันธ์ที่ยังเห็นค่ากันแม้ต้องผิดหวัง กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน คุณควรมีขีดจำกัดที่ชัดเจน ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ เช่นวันไหนที่เหนื่อยมาก ให้ตัวเองมีสิทธิ์ไม่ต้องรับโทรศัพท์ หรือไม่ต้องไปงานเลี้ยง ให้นิยามใหม่กับคำว่า ไม่เป็นที่รักของทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน เพราะบางคนรักคุณแค่ตอนที่คุณ ยอมทำตาม ไม่ใช่ตอนที่คุณ เป็นตัวเอง บทเรียนสำคัญ จุดยืน มักเริ่มจากการ กล้าถอยออกจากคำว่าพอใจ การมีจุดยืนในชีวิตไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณเริ่มจาก รู้ว่าอะไรคือค่านิยมของคุณ กล้าที่จะทำตามความเชื่อนั้น แม้จะมีบางคนผิดหวัง หรือไม่เข้าใจคุณก็ตาม อย่ากลัวการทำให้ใครผิดหวัง จนลืมไปว่าคุณกำลังทำให้ตัวเอง เสียตัวตนที่แท้จริงไปทีละนิด คุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตที่ตรงกับหัวใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ แค่คุณไม่หันหลังให้ตัวเองก็พอแล้ว ข้อ 3 ให้ความสำคัญกับความรู้สึกคนอื่นมากกว่าความฝันของตัวเอง คุณอาจมีความฝันในใจบางอย่าง อยากเริ่มเขียนหนังสือ อยากเปิดช่อง YouTube อยากไปเรียนต่อ อยากออกจากงานที่ไม่รัก แต่เมื่อคิดจะเริ่มทำสิ่งนั้น เสียงในหัวก็ดังขึ้นทันทีว่า ถ้าคนอื่นว่าเราตลกล่ะ ถ้าเขาไม่สนับสนุนเราล่ะ เขาจะคิดว่าเราบ้าไหม ที่กล้าทำแบบนี้ และสุดท้าย คุณเลือกเก็บความฝันไว้เงียบๆ เพราะกลัวคำวิจารณ์ เพราะคุณให้ค่ากับความรู้สึกของคนอื่น มากกว่าความปรารถนาในใจตัวเอง ทำไมเราถึงกลัวการถูกมองแปลก มากกว่ากลัวเสียฝันไปตลอดกาล เพราะมนุษย์กลัวการถูกแยกออกจากฝูง ธรรมชาติของมนุษย์คือสัตว์สังคม เรากลัวการถูกปฏิเสธ เพราะในอดีตมันหมายถึงอันตราย และถูกทอดทิ้ง แม้วันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้ว แต่สมองเรายังกลัวการถูกมองว่าไม่เหมือนใคร เพราะคุณเคยเจ็บจากคำพูดมาก่อน อาจเคยโดนล้อ โดนประมาทหรือโดนกดว่าฝันไปเถอะ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นแผลลึกที่ทำให้คุณ กลัวการกล้าไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณยังไม่เชื่อว่า ฝันของเรามีค่าพอ คุณอาจเห็นฝันของตัวเองเล็กน้อยเมื่อ เทียบกับความคาดหวังของครอบครัวหรือสังคม จึงเผลอคิดว่า เพื่อไม่ให้ใครลำบากใจ งั้นเราขอไม่ทำดีกว่า แต่ความจริงคือ ไม่มีใครมีสิทธิ์ขโมยความฝันของคุณ นอกจากตัวคุณเอง คนอื่นพูดได้วิจารณ์ได้ แต่มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น ที่เลือกได้ว่าจะเดินต่อหรือจะหยุด อย่าปล่อยให้สายตาคนอื่น เป็นผู้ควบคุมเส้นทางชีวิตที่คุณต้องเดินเอง ผลที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเก็บฝันไว้ในใจ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ทุกวันมีแต่งานมีแต่หน้าที่แต่ไม่มีสิ่งที่เติมไฟในใจ จนวันหนึ่งคุณอาจถามตัวเองว่า แล้วเรามีชีวิตไปเพื่อใคร คุณจะรู้สึกอิจฉาคนที่กล้าทำ เมื่อเห็นคนอื่นเริ่มทำคลิปเปิดร้านเรียนสิ่งใหม่ คุณจะรู้สึกว่า เขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ ทั้งที่จริงๆ คุณอาจมีศักยภาพไม่แพ้เขาเลยแค่คุณไม่เคยลงมือทำ คุณจะติดอยู่กับความรู้สึกเสียดาย เสียดายเวลาที่ไม่เริ่ม เสียดายโอกาสที่ผ่านไป และเสียดายความกล้าที่ไม่ได้ใช้ วิธีเปลี่ยนใจตัวเอง ให้กล้าทำตามฝัน โดยไม่ต้องรอให้ทุกคนเห็นด้วย ยอมรับความจริงว่าไม่มีใครเข้าใจเราทั้งหมดได้ บางครั้งคนรอบตัวไม่ได้ตั้งใจลดคุณค่าเรา เขาแค่ไม่เข้าใจภาพในหัวเรา เพราะฝันของเราคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าโกรธพวกเขาแต่อย่าหยุดตัวเองเพราะพวกเขา เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แบบไม่ต้องรอใครเข้าใจ อยากวาดรูปเริ่มจากวันละ10 นาที อยากมีช่อง YouTube เริ่มถ่ายคลิปจากมือถือเล่นๆก็ได้ อยากเปลี่ยนงานเริ่มหาข้อมูล เตรียมทักษะในเวลาว่าง การเริ่มสำคัญกว่าการพร้อม 100% เชื่อมั่นว่า ฝันของคุณมีเหตุผลที่มันมาเกิดขึ้นในใจคุณ ความฝันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือเสียงข้างใน ที่เตือนคุณว่า คุณไม่ได้เกิดมาแค่เพื่อทำให้คนอื่นพอใจ แต่เพื่อทำสิ่งที่ทำให้คุณมีชีวิต หากลุ่มคนที่เชื่อในคุณ แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ คนแบบนี้อาจมีไม่มาก แต่เพียงหนึ่งสองคนที่สนับสนุนจากใจ ก็เพียงพอแล้วให้คุณกล้าลุกขึ้นและทำต่อ ความฝันที่ไม่ลงมือทำคือเรื่องที่คุณจะคิดถึงตลอดชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ แต่คุณควรเข้าใจตัวเองให้มากพอ ที่จะไม่ทิ้งฝันไปเพียงเพราะคำวิจารณ์ เพราะสุดท้าย โลกนี้อาจมีคนอีกมากที่ไม่เข้าใจคุณ แต่คุณจะไม่มีวันเข้าใจตัวเองได้เลย ถ้าคุณยังยอมให้เสียงของคนอื่น ดังกว่าเสียงของหัวใจตัวเอง ข้อ 4 ไม่กล้ารับเครดิต แม้เป็นผลงานของคุณเอง คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานเบื้องหลังแทบตาย แต่พอถึงเวลาชื่นชมกลับบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ ได้รับคำชมจากหัวหน้า เพื่อนหรือผู้ใหญ่ แต่รีบตอบว่าทีมเขาเก่งครับ ไม่ใช่ผมหรอก หรือหนักกว่านั้น ปล่อยให้คนอื่นรับเครดิตแทนคุณ โดยไม่เคยพูดออกไป คุณไม่ได้ไม่มีความสามารถ คุณแค่ไม่กล้ารับว่าใช่ แม้มันจะเป็นผลงานของคุณเอง ทำไมบางคนถึง กลัวการรับคำชม โตมากับความเชื่อว่า ถ่อมตัวคือสิ่งที่ดี สังคมไทยปลูกฝังว่า อย่าหยิ่ง อย่าคุยโต อย่ายกหางตัวเอง จนบางครั้งความถ่อมตัว กลายเป็นกับดักที่ทำให้คุณดูด้อยกว่าความจริง กลัวว่าคนจะหมั่นไส้ บางคนกลัวว่า ถ้ารับเครดิตตรงๆคนจะคิดว่า หยิ่งหรือโอ้อวด จึงเลือกปิดบังความเก่งของตัวเองไว้ แม้ในใจจะภูมิใจสุดๆ ก็ตาม ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง บางครั้งคนเก่งที่ไม่กล้ารับคำชม เป็นเพราะลึกๆยังไม่เชื่อตัวเองว่า ฉันเก่งจริงๆเหรอ นี่คืออาการของคนที่รู้สึกว่า ความสำเร็จของฉันเป็นเรื่องบังเอิญ ผลที่เกิดขึ้นจากการไม่กล้ารับเครดิต คุณพลาดโอกาสทางอาชีพ เมื่อคนอื่นรับเครดิตแทนคุณ คนเหล่านั้นจะได้เลื่อนขั้น ได้โอกาส ได้รับความเชื่อถือ ส่วนคุณยังคงอยู่ที่เดิม แม้คุณจะเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จนั้นก็ตาม คุณฝึกให้คนอื่นมองข้ามคุณ ถ้าคุณไม่ยืนยันผลงานของตัวเอง คนอื่นจะเริ่มคิดว่า เขาไม่ได้มีบทบาทเท่าไหร่ และเมื่อถึงคราวตัดสินใจเรื่องสำคัญ คุณจะไม่อยู่ในสายตา คุณบั่นทอนความมั่นใจในตัวเอง การไม่กล้ารับคำชมซ้ำๆทำให้สมองคุณเริ่มเชื่อว่า ฉันไม่ได้เก่งจริงฉันแค่โชคดี และนั่นทำให้คุณลังเล เมื่อต้องทำสิ่งใหม่ๆ หรือรับผิดชอบในระดับสูงขึ้น การถ่อมตัวแบบฉลาด กับถ่อมตัวจนตัวจม การถ่อมตัวไม่ใช่สิ่งผิด แต่ต้องรู้ว่าถ่อมไม่ใช่ลบ ตัวเอง ถ่อมตัวอย่างฉลาดคือการพูดว่า ขอบคุณครับ ผมตั้งใจทำงานนี้มาก และโชคดีที่ได้ทีมดีๆช่วยกันถ่อมตัวเกินไปคือการพูดว่า ไม่หรอกครับงานเล็กน้อยเอง ทีมเขาเก่งครับผมแค่ช่วยๆไป ฝึกอย่างไรให้กล้ารับเครดิตอย่างสง่างาม ฝึกพูดคำว่าขอบคุณ โดยไม่ลดคุณค่าตัวเอง ถ้ามีคนชมคุณว่าเก่งมากเลย ให้ตอบแค่ว่า ขอบคุณครับผมภูมิใจที่ทำสำเร็จเหมือนกัน อย่าลดทอนตัวเองด้วยการรีบโยนคำชมนั้นทิ้ง บอกผลงานอย่างมั่นใจในสิ่งที่เป็นจริง ในการพรีเซนต์หรือรายงานให้พูดถึงบทบาทของคุณชัดเจน เช่น ในโครงการนี้ผมรับผิดชอบด้านการออกแบบ และเป็นคนทดสอบระบบก่อนส่งมอบครับ พูดด้วยความจริงไม่โอ้อวดไม่ปิดบัง เปลี่ยน mindset การรับคำชมเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อคุณกล้ารับความสำเร็จของตัวเอง คุณอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นกล้าลงมือ อย่าคิดว่าการยอมรับตัวเองคือความหยิ่ง มันคือการให้เกียรติกับความพยายามของคุณเอง เขียนบันทึกความสำเร็จของตัวเอง ทุกสิ้นเดือนลองเขียนว่า เดือนนี้ฉันทำอะไรสำเร็จ วิธีนี้จะช่วยยืนยันกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า และฉันคู่ควรกับคำชื่นชม ความสำเร็จที่คุณไม่กล้ารับคือโอกาสที่คนอื่นจะเอาไปใช้แทนคุณ การรับเครดิตไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือสัญญาณว่า คุณให้เกียรติกับตัวเอง และพร้อมเติบโต จำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้หยิ่งเพราะคุณภูมิใจในผลงานของตัวเอง แต่คุณจะพลาดอนาคตที่คู่ควร ถ้าคุณไม่กล้ารับว่าคุณมีดี ข้อ 5 ขอโทษตลอดแม้ไม่ใช่ความผิดของคุณ ขอโทษนะที่พูดแรงไป ขอโทษที่ทำให้เธอไม่สบายใจ ขอโทษที่เป็นแบบนี้ แม้ในใจจะรู้ว่า เราไม่ได้ผิด เราแค่แสดงออกอย่างตรงไปตรงมา หรือบางครั้งเราคือ คนที่โดนกระทำเองเสียด้วยซ้ำแต่เรากลับรีบขอโทษก่อนเสมอ เพื่อให้เรื่องจบเร็ว เพื่อไม่ให้ใครโกรธ และเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ได้มากที่สุด จิตวิทยาเบื้องหลังคนที่ขอโทษตลอดเวลา กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวเสียความรัก คนบางคนมีความกลัวฝังลึกว่าถ้าใครไม่พอใจ จะเลิกคบทอดทิ้งเรา จึงยอมแบกรับความผิดไว้คนเดียว เพื่อให้คนอื่นอยู่กับเรา เติบโตมากับความรู้สึกผิดเป็นนิสัย บางคนถูกเลี้ยงมาแบบต้องขอโทษ กับทุกอย่างแม้ไม่ใช่ต้นเหตุ เช่นโดนพี่ทำร้ายแต่แม่สั่งให้เราขอโทษก่อนเพื่อให้จบเรื่อง จิตใต้สำนึกจึงเรียนรู้ว่าการขอโทษคือการทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เชื่อว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าความยุติธรรม ความเชื่อนี้ทำให้คุณยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อให้เรื่องเงียบ แต่ระยะยาวมันกลับสร้างความไม่สมดุลในความสัมพันธ์ ผลเสียจากการขอโทษแม้ไม่ผิด คุณกลายเป็นถังขยะอารมณ์ของคนอื่น เพราะคุณพร้อมรับทุกความผิด คนรอบตัวจึงเริ่มเคยชินกับการโยนความผิดมาให้ บางคนเริ่มไม่คิดรับผิดชอบอะไรเลย เพราะรู้ว่าคุณจะรับแทน คุณกำลังย้ำเตือนตัวเองว่าคุณผิดเสมอ ยิ่งพูดคำว่าขอโทษบ่อยเท่าไหร่ สมองคุณยิ่งเชื่อว่าคุณคือปัญหา และความรู้สึกผิดนี้ จะกลายเป็นแรงกดดัน ทำลายความมั่นใจของคุณไปทีละนิด คุณกำลังสร้างความสัมพันธ์ปลอม คนที่อยู่กับคุณ เพราะคุณยอมรับผิดแทน เขาไม่ได้เคารพคุณจริงๆ เขาอยู่เพราะสบายไม่ใช่เพราะเห็นคุณค่า ความจริงคือ ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ต้องมีใครผิดเสมอไป การมีความเห็นต่างหรือการทำให้ใครรู้สึกไม่ดีไม่ได้แปลว่าคุณผิด เราสามารถรับฟัง และเคารพความรู้สึกของอีกฝ่าย โดยไม่ต้องเอาความผิดมาทับตัวเอง เปลี่ยนจากขอโทษ เป็นเข้าใจและเคารพความรู้สึก ตัวอย่างการสื่อสารแบบใหม่ที่สง่างาม และไม่ลดตัวเอง ยกตัวอย่างขอโทษนะที่ทำให้เธอไม่พอใจ อันนี้ไม่ควรพูด สิ่งที่ควรพูดคือ เราเข้าใจว่าเธอรู้สึกไม่ดี และเราอยากฟังความรู้สึกเธอให้มากขึ้น วิธีฝึกตัวเองให้เลิกขอโทษ แทนทุกคน ถามตัวเองก่อนว่า นี่ฉันผิดจริงไหม หรือฉันกำลังขอโทษ เพื่อให้เขาสบายใจเฉยๆ ถ้าไม่ผิด ใช้คำว่าขอบคุณ แทน เช่นขอบคุณที่บอกความรู้สึกเรา เราจะพยายามเข้าใจมากขึ้น คำว่าขอบคุณสร้างพลังบวก โดยไม่ต้องแบกคำว่าผิด สร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ บอกให้คนรอบข้างรู้ว่า คุณไม่โอเค กับการถูกโยนความผิดซ้ำๆ การกล้าพูดตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ซื่อตรงและสมดุล ขอโทษคือคำที่มีพลัง แต่ถ้าใช้ผิดมันจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษทุกครั้งที่มีใครไม่พอใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่ในจุดของตัวเอง โดยไม่ต้องลดคุณค่า เพื่อให้ใครบางคนรู้สึกดี ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ คุณต้องยอมรับผิดตลอด แต่คือความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายรับผิดชอบใจของตัวเองได้ จำไว้ว่า การไม่ขอโทษในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำผิด คือการรักษาความเคารพต่อตัวเอง ไม่ใช่ความใจแข็ง ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ เพื่อให้คุณได้ทบทวนตัวเองอีกครั้งแบบง่ายๆ สำหรับ 5 ข้อหลักๆ ที่แสดงว่าคุณอาจเป็นคนดีเกินไป จนไม่ก้าวหน้า ข้อแรก พูดว่าไม่ไม่เป็น คุณตอบตกลงทุกอย่าง สุดท้ายคุณคือคนที่หมดแรงอยู่คนเดียว ข้อ 2 กลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง มากกว่ากลัวทำร้ายตัวเอง เพราะอยากให้ทุกคนโอเค เลยยอมเจ็บเองเงียบๆ ข้อ 3 ให้ความรู้สึกคนอื่นมาก่อนความฝันตัวเอง ความฝันอยู่ตรงหน้า แต่คุณไม่กล้าเดินเข้าไปหา ข้อ 4 ไม่กล้ารับเครดิต แม้เป็นผลงานของตัวเอง ทั้งที่คุณเหนื่อยที่สุด แต่กลับไม่ได้เป็นคนที่ถูกจดจำ ข้อ 5 ขอโทษ แม้ไม่ใช่ความผิดของคุณ สุดท้ายคนที่เหนื่อย คนที่รับผิดแทนทุกคน ก็คือคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า ใช่เลยเราเป็นแบบนี้อยู่ ไม่เป็นไรเลยครับ แค่คุณเริ่มเห็นตัวเอง วันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้ว การเป็นคนดีไม่ผิด แต่อย่าให้ความดีไปลดคุณค่าในตัวคุณเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องราชันแห่งความคิดไว้นะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ